สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา ใช้งานนะครับ เลื่อยตัดหญ้าไร้สายนะครับ เป็นของ Total นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานโดยใช้แบตเตอรี่นะ เราไม่ต้องมีสายนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันอะไรเลยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ แล้วก็เอามาเสียบใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยมี ส่วนประกอบหรือว่า คุณสมบัติอะไรบ้างนะ มาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ กระปุกของตัว ใบตัดเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นใบตัดที่ใช้เอ็นนะครับ จะเป็น สายเอ็นนะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ข้างในนี้นะครับสามารถเปิดออกมาดูได้นะครับ มันจะเป็นกระปุกนี่ครับกระปุกตัวนี้ กระปุกตัวนี้จะเป็นเอ็นนะครับนี่ครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ที่นี่ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะ จากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยแค่ใส่ประกบเข้าไปอย่างนี้ กดลงไปเลยนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็กดลงไปได้เลย แค่นั้น ทีนี้เวลาเราจะดึงตัวนะครับสายเอ็นออกเนี่ย มันจะมีปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็กดนะครับ กดค้างปั๊บ แล้วก็ดึงสายเอ็นออกมาได้ นะครับ เนี่ยมันจะดึงออกมาได้นะ กดค้างแล้วก็ดึงนะครับปุ๊บ กดค้างแล้วก็ดึงนะครับ สายเอ็นก็จะออกมาประมาณนี้เลย ความยาวก็อย่าให้เกินตัวขอบนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าให้เกินตัวขอบนี้นะของสายเอ็นนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไปตีกันตลอดนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นมีเหล็กตัวนี้อยู่อันหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้กะระยะนะครับ เวลาเราตัดไปเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัวหัวเนี่ยไปชนกับตัววัสดุหรือตัวหินอะไรต่างๆอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cover นะครับ ป้องกันจะมีบอกทิศทางการหมุนนะครับ ของตัว หัวหมุนตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นิดนึงนะครับ จะมีบอกเรื่องของ เสียงนะครับ ความดังของเสียงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 94 เดซิเบลนะครับ เสียงที่เกิดจากเจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนสเปคของเขานะครับ ความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่ 7,800 รอบต่อนาทีเลยนะครับ แล้วก็สามารถตัดได้กว้างถึง 300 มิลลิเมตรหรือ 30 เซนนะครับ 1 ไม้บรรทัด ทีนี้ตัวนี้นะครับสามารถเนี่ยที่จะหมุนได้นะ เราสามารถที่จะปรับหมุนแบบนี้ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตัดแนวไหนนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้นะครับตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะตัดแนวนี้อยู่แล้วเนาะนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถปรับความยาวได้นะครับ เราแค่หมุนตัวนี้นะ แล้วก็ดึงนะครับ พอดึงเสร็จเราก็ปรับ นะครับ หมุนกลับมาแค่นี้นะครับ ก็จะล็อก ความยาวได้ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวมือจับนะ สามารถที่จะปรับองศาได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เราถนัดจับแบบไหนนะครับ เนี่ยตรงนี้ปรับได้ สามารถถอดได้ด้วยนะ เรากดให้ลึกๆนะครับ ดันออกไปแล้วก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์เนี่ยก็จะมีดันนะครับ ดันซ้ายหรือดันขวาก็ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยกดนะฮะ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ขนาด 2 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานนะ ชาร์จมาเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ ชาร์จแบตมาเต็มแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า จะใช้งานได้นานหรือเปล่า หรือ จบงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราลองมาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับ ก็เอาจริงๆนะครับ ผมว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับเหมาะสมมากเลยนะครับ กับตัว ตัดหญ้าที่เป็นแบบหญ้าสนาม หรือว่าหญ้าที่เราปลูกไว้ เพื่อไว้ใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตัดแบบ เอาโคนต้นออกเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมตัดไปนะพื้นที่ตรงเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลา ประมาณ 5 นาทีนะ ประมาณนะครับ 5 นาที หรือไม่เกินด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ ตัดได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มาดูแบตเตอรี่กันนะ ตอนแรกมี 3 ขีดนะ มาดูกันว่าเหลือกี่ขีดนะ เนี่ยครับ ยังเหลือ 3 ขีดเท่าเดิมนะ ไม่ 3 ขีดก็ 2 ขีดครึ่งนะฮะ จะให้ดูนะ อันนี้เป็นแบต 2 แอมป์นะครับ ขนาด 2 แอมป์นะ น่าจะ 2 ขีดครึ่งเนาะ เพราะว่าขีดที่ 3 เนี่ยมันเริ่มจะอ่อนๆนะครับ เหลือ 2 ขีดครึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีเลย ก็เดี๋ยวเราไปลองที่อื่นต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองหญ้าแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบมีหินด้วยอะไรด้วย ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ใช้งานนะครับ เอาแค่พื้นที่ตรงนี้ก่อนละกันนะ จะเห็นผมใช้งานไปแป๊บเดียวนะครับ มันจะตัดได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าเราอยากให้ลึกก็กดต่ำๆหน่อยนะครับ ให้ตัดให้ใกล้โคนนิดนึงนะครับ ก็กดต่ำๆหน่อย แต่จะเห็นว่า ผมเดินเมื่อกี้ไม่เกิน1นาทีนะครับ ประมาณสัก40วิ30วิก็เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันใช้งานที่สะดวกมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองตัดหญ้าข้างๆเป็นกำแพงรั้วเมทัลชีทผมนะ จะบอกว่าเนี่ยผมใช้มายังไม่ได้ดึงเพิ่มเลยนะ สายเอ็นเขาเนี่ยก็เหนียวพอสมควรเลยนะครับ ก็คือยังไม่ขาดเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยสายเอ็นเนี่ยมันจะตัดได้ พวกหญ้าที่มันเป็นต้นอ่อนๆเนาะพวกหญ้าแข็งๆที่เป็นต้นแข็งๆเนี่ยอาจจะตัดไม่ขาดนะครับ แต่เอ็นเขาเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ สมมุติว่ามันสั้นไปนะ เราก็แค่กดตรงนี้เนาะที่ผมบอกนะ ดึงออกมาได้ โอเคเดี๋ยวเราลองตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม คือสามารถตัดหญ้าได้เกลี้ยงเลยนะครับ ข้างกำแพงก็ตัดได้นะ ก็นี่นะครับ สามารถตัดได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ย นะครับตำแหน่งที่เป็นบริเวณโคนต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ แหย่เข้าไปตัดได้ นะครับ ทุกที่เลยนะครับ ก็โอเคนะสำหรับการรีวิวในวันนี้ก็น่าจะ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับของ Total ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับที่จะ สั่งซื้อนะครับ หรือเข้าไปดูเรื่องราคาเนี่ย ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ประมาณ 1,400 นะตัวเปล่านะครับ ไม่รวมแบตถ้ารวมแบตก็อยู่ประมาณ 2,000 หน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับคนที่ จะใช้ในบ้านนะครับ หรือเป็น ที่มีสนามหญ้าหน้าบ้านอะไรเงี้ยผมว่าเหมาะสุดๆเลยนะอันนี้เหมาะมากๆนะเหมาะสุดๆเลยนะครับเสียบ แค่แบตแล้วก็ใช้ได้ไม่ต้องมีสายมีอะไรนะแบตก้อนเดียวเนี่ยผมบอกเลยนะผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะได้หลายที่ตำแหน่งแล้วนะครับจะดูนะมาดูแบตกันนะครับ เหลือ1ก้อนเหลือ1ขีดนะ ผมว่าเพียงพอนะครับสำหรับที่บ้านเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไปประมาณนี้นะครับ สวัสดีนะครับ